การปฏิวัติวัฒนธรรมของเหมาเจ๋อตงเกิดขึ้นในประเทศจีนระหว่างปี 1966 ถึง 1976 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำลายลัทธิทุนนิยม และลัทธิจักรวรรดินิยม รวมถึงการกวาดล้างพวกที่เหมาเจ๋อตงมองว่าเป็นศัตรูทางการเมืองหรือผู้ที่ต่อต้านแนวคิดของพรรคคอมมิวนิสต์จีน การปฏิวัติวัฒนธรรมมีลักษณะสำคัญหลายประการ เช่นการสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมและวัฒนธรรม เหมาเจ๋อตงต้องการล้มล้างความเชื่อดั้งเดิมที่ถือว่าผิดไปจากหลักการของพรรคคอมมิวนิสต์รวมถึงการลบล้างระบบขุนนางและชนชั้นที่มั่งคั่งในสังคมจีน การเรียกร้องให้ทำลายสัญลักษณ์เก่าของสังคม มีการทำลายสิ่งที่ถูกมองว่าเป็นการปฏิบัติที่ไม่ตรงกับอุดมการณ์คอมมิวนิสต์เช่นศาสนา ศิลปะ และการศึกษาโดยเน้นการส่งเสริมวัฒนธรรมใหม่ ที่สอดคล้องกับแนวคิดของพรรค 3. การกดขี่ทางการเมือง กลุ่มที่มีอำนาจการเมืองหรือมุมมองที่ตรงข้ามกับเหมาเจ๋อตงถูกขับไล่และทรมาน 4. การเปิดตัวของกลุ่มกองทัพแดง กลุ่มเยาวชนที่สนับสนุนเหมาเจ๋อตงได้เข้าไปมีบทบาทสำคัญในการปฏิวัติพวกเขาออกไปทำการบุกโจมตีและทำร้ายบุคคลหรือกลุ่มคนที่ถือว่าเป็นศัตรู ผลกระทบของการปฏิวัติวัฒนธรรม การปฏิวัติวัฒนธรรมทำให้ประเทศจีนประสบปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคมโดยเฉพาะในด้านการศึกษาและการพัฒนาความรู้ ความเสียหายต่อชีวิต หลายคนถูกข่มเหงและเสียชีวิตจากการถูกกล่าวหาว่าเป็นศัตรูของประชาชน ความแตกแยกในสังคม การปฏิวัติวัฒนธรรมได้สร้างความแตกแยกในสังคมจีนอย่างรุนแรง โดยเฉพาะระหว่างกลุ่มผู้สนับสนุนเหมาเจ๋อตงและผู้ที่ถูกมองว่าเป็นศัตรู การปฏิวัติวัฒนธรรมสิ้นสุดลงหลังจากที่เหมาเจ๋อตงเสียชีวิตในปี 1976 และถูกนำไปสู่การปฏิรูปในจีนในช่วงปลายทศวรรษ 1970 ที่มุ่งเน้นการเปิดกว้างเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศ